วันนี้มากินหมูผัดพริกแกงกับพี่กัญญ์กันไหมคะ สวัสดีค่ะ ครัวกันเองวันนี้นะคะ จะพาเข้าครัวทำเมนูหมูผัดพริกแกงใต้ค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือเอาเครื่องพริกแกงนะคะ ลงไปผัดน้ำมันหมูนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ ต้องอ่อนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันเลย นี่นะคะก็จะมีกระชายซอย ถั่วฝักยาวและใบมะกรูด แล้วก็เนื้อหมูส่วนสะโพกหั่นชิ้นนะคะ และนี่ก็คือเครื่องพริกแกงใต้นะคะ ซื้อมาจากตลาด เอาครึ่งหนึ่ง อันนี้เราใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ นี่ถ้าใส่กะทิลงไปก็จะเป็นแกงกะทิเลยอะค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ยังคงใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นไฟอ่อนที่ร้อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำหมูนะคะ ผัดให้เข้าเนื้อกับเครื่องแกงนะคะ ซึ่งเครื่องแกงนี้ก็หอมมากๆเลยค่ะ ผัดจนหมูสุกเลย เมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ อย่าเพิ่งเร่งไฟนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงมันจะไหม้ได้นะคะ ถ้าเครื่องแกงไหม้นะคะ ผัดออกมามันก็จะขมเสียรสชาตินะคะ ไม่อร่อยค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอใส่น้ำแล้วเนี่ย เราก็เร่งไฟได้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวบางคนก็กินแบบไม่สุกเนาะ ก็แล้วแต่ชอบ บางคนก็กินแบบสุกก็จะผัดนานหน่อย แต่ถ้ากรุบกรอบๆนี่ก็กำลังดีนะพี่กัญญ์ว่าไม่ต้องสุกมากและสีสันก็จะสวยงามด้วยค่ะ พอเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลานิดนึง คือจริงๆในส่วนของเครื่องแกงนี้ก็จะมีความเผ็ดแล้วก็เค็มแล้วนะคะ แต่นี่เราใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็โรยกระชายเลยค่ะ อันนี้คือกระชายซอยนะคะ กระชายก็กินเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้ช่วยต้านโควิดกัน พอผัดเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะโรยใบมะกรูดนะคะ ส่วนใบมะกรูดเนี่ย บางคนก็จะมาซอย บางคนก็จะนำมาฉีกนะคะ ก็แล้วแต่สะดวก ส่วนวันนี้พี่กัญญ์ก็ทั้งซอยทั้งฉีกเลยนะ อันนี้คือซอยแล้วนะคะ ก็จะอ้วนๆนิดนึง เหมือนคนทำ ใบมะกรูดไม่ได้ช่วยเพิ่มความหอมอย่างเดียวนะคะ ตัวใบมะกรูดเองเนี่ยยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ กินแล้วช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ คู่กับกระชายก็ต่อต้านโควิดไปในตัว ห่างไกลโควิดค่ะ อันนี้เราก็ใส่พริกแดงจินดานะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูนี้ให้สวยงามและน่ารับประทานยิ่งขึ้น ส่วนนี้ก็โปะหน้าด้วยใบมะกรูดที่ฉีกนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย เมนูหมูผัดพริกแกงในวันนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีต้องหาผักเคียงด้วยนะ พวกมะเขือแตงแล้วก็ผักสดผักที่กินกับน้ำพริกได้อะค่ะ กินอาหารใต้นะ เน้นผักเยอะๆ มันเข้ากันเข้ากันเลยล่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ พี่กัญก็ฝากช่อง YouTube Channel ของพี่กัญด้วยนะคะ กับครัวกันเองค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนพี่กัญขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ เผ็ดนะ เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำเยอะๆ แล้วเราเจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ